ที่มันฟิตฟิตหน่อย มันจะได้เห็นกล้าม มันจะได้โชว์นมประมาณนั้นเนาะเต้ามันจะได้ชี้ออกมาเนาะมันจะได้ชี้หน้าสาวๆด้วย อะไรประมาณนั้นนะคะ เดอะอูจะคุณลูกวันจ้าวันพาไปตลาดนะจ๊ะลูกทรงพล นี่คือของจริงเรื่องจริง จากยอดไลค์ได้ไลค์ฝ่าๆถ้าทำแบบนั้นอ่ะมันอาจจะถึง200ก็ได้นะลูก เออเพราะลูกยังเพิ่งเริ่มต้นไง แม่ก็อยากให้จบเร็วๆให้ไปเร็วๆแม่ขี้เกียจไปนั่งเฝ้าเรื่องของเรื่องเนาะ <laughs> เออ ลูกน้องละวี น้องละวีจ้าสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกๆดวงตาจ้าขอบคุณทุกๆไลค์ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณคุณเดอะอูดด้วยจ้า พี่สายทองไม่ได้ไปหาน้องนีเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย ถึงหรือยังไม่รู้ไม่ถึงก็ใกล้ๆแล้วแหละ เออ มันไปไม่ถึงอะถ้ามันไม่เห็นเจาะๆในสายตาจริงๆอะเออ มันก็จะไปไม่ถึงตรงนั้นเนาะแต่จริงๆแล้วไม่ได้ลืมใครเลยนะคะ ทุกๆคนน่ะแล้วเพื่อนๆมันหลายๆคนไง ถ้าเราไม่ได้เห็นเจาะๆในตา เออ เราก็ไม่ได้แวะเข้าไปอย่างเงี้ย นะคะ คุณเดอะอูแต่ว่าคิดถึงลูกนีนะ ไม่ใช่ไม่คิดถึง คิดถึงทุกคนแหละหายไปนานๆน่ะ ไม่ใช่หายไปนานๆนะพี่สายทองไม่ได้ไปนานๆน่ะก็คิดถึงอยู่ แต่อย่างที่บอกไง ถ้าไม่ได้เห็นจะจะกระตาพอผ่านไปแล้วมันก็จะลืมอะไรประมาณนั้นเนาะคือมันคนแก่แล้วไงมันจะลืมอะไรง่ายๆประมาณนั้นเนาะแต่ในส่วนลึกๆอ่ะมันไม่ได้ลืมใครเลย นะคะ น้องอิงออน ลูกลานา ลูกน้องละวี น้องบัว ลูกวันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ลูกทรงพลฟังแม่เอาไว้นะ แล้วก็ทำตามด้วยสิ่งที่แม่บอกอ่ะ ด้วยความปรารถนาดีนะครับลูกชาย <laughs> เริ่ม51จากเจ๊อุไรจ้าขอบคุณค่ะ ก็ต้องขอบคุณลูกเดอะเกียร์ด้วยนะ ลูกทรงพลด้วยจ้า ลูกทิชานะคะ แล้วก็คุณน้องสายเงิน เจ๊อุไลแม่ขอบคุณนะคะ ลูกวันด้วยจ้า ลูกลานานะคะ ขอบคุณไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรจะนั่นแล้วก็จะขอบคุณ ก็สวัสดีคุณลานาจากยายอิงออนนะคะ น้องชุมพลมาเอาขนมจากพี่วัว จะได้โชว์นมจะได้ ใหญ่ๆจ้าใช่ไหมอะน้องบัวมีของดีไปเก็บทำไมอะใส่เสื้อยังกระปู เออ <laughs> ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆเห็นกี่ครั้งกี่ครั้งก็เสื้อนี้คลุมไปหมดเลย เออ แล้วยังกระปูเลย แทนที่จะขายรูปร่างสักนิดสักหน่อย ให้เป็นฝันตากับคนที่กระหายนะ เออ ที่ไหนได้ไปเก็บหมดเลย ลูกโดมลูกโดม สวัสดีจ้าลูกอนุสรณ์จ้าแม่ขอบคุณค่ะน้องละวีด้วยนะ <laughs> น้องโดมคนหล่อจ้าจากสองพลนะคะ แม่ดูจ้าทักทายรวมคือเก่าจ้า เออ แต่เห็นแม่ดูดแล้วก็คิดถึงแวบไปหาน้องแหม่มเลยสงสัย จะเสร็จแน่ๆเลยเที่ยวนี้นะงานนี้สงสัยจะต้องสละโสดอีกรอบนึงหรือเปล่าไม่รู้ ถึงจะมีเมียก็ต้องแต่งหล่อเวลาขึ้นไหลค่ะ ใช่ไหมอ่ะลูกลานาใช่ไหมมันต้องหล่อเอาไว้ก่อนไง เออ แล้ววันวันหนึ่งอ่ะเวลาของแม่ไม่มีหรอกเวลาแม่นั่งวายนั่งแว้นนั่งอยู่หน้าไลฟ์เพื่อนๆอ่ะไม่มีเวลาจะแต่งตัวเลยแม่เลยไม่ยอมโชว์หน้าสักทีแล้วทีนี้คนแก่ขนาดแม่จะเอาอะไรไปโชว์ใช่ไหมอ่ะ เออ เมื่อวานก่อนนู้นยังเผาน้องบัวไปนิดนึงเลย บอกว่าเออของแม่สี่เต้าอ่ะ <laughs> เท่ากับของน้องบัวเต้าหนึ่งอ่ะเออแล้วจะเอาอะไรไปโชว์เขาเนี้ยมันเพื่อ
ไทยสกลเด้อ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ20 ล้านดวงตาด้วยจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ